สวัสดีครับผมช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบอาการที่ว่ามีคนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่า น้ำมันมาไฟมาเครื่องตัดไม้ไม่ติดนะครับ ตัวนี้จะมาพูดเรื่องเครื่อง เลื่อยยนต์เครื่องตัดไม้นะครับ ไฟมาน้ำมันมาไม่ติดครับ แล้วก็เช็คดูซีลข้างข้อแล้วก็ไม่รั่วนะครับ ลูกสูบอะไรก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ยังไม่ติดนะครับ เหมือนจะติดแต่ยังไม่ติดนะครับทำยังไงก็ไม่ติดนะครับ ผมก็เลยจะมาบอกอาการนี้ก็ลอง ให้พี่น้องที่ ทำเครื่องก็ลองมาเช็คดูจุดนี้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็ได้เช็คดูอีก จุดหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ได้พบแล้วผมก็เลยมา บอกพี่น้องด้วยนะครับ ก็จะมาเป็น ตัวนี้ครับเป็นระบบ ข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อเหวี่ยงของเลื่อยเครื่องตัดไม้นะครับ ส่วนมากมันก็จะเป็นเหมือนกันหมดครับ ข้อเหวี่ยงตัวนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ของเครื่องตัดไม้นะครับ ไฟมาน้ำมันมา เปลี่ยนคาบูแล้วก็ไม่ติด เปลี่ยนซีลข้างข้อแล้วก็ไม่ติดนะครับ ก็ ผมก็จะมาบอกให้มาเช็คดูตรง ข้อเหวี่ยงตัวนี้ดูนะครับ ว่าทำไมมันไม่ติดนะครับ สาเหตุง่ายๆก็มัน มันมันมันผิดศูนย์กันนะครับ ตัวนี้ศูนย์มันเบี้ยวนะครับ ตัวนี้ มันเกิดจากอะไรนะครับ เวลาเราไปตัดไม้แล้วทีนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านของสเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านของสเตอร์ ตัวนี้ก็จะเป็น ด้านของจานไฟนะครับ ตัวนี้เป็นจานไฟครับ ตัวนี้ ทีนี้ เวลาเราไปตัดไม้แล้วทีนี้เรา เร่งเครื่องแรงๆ แล้วทีนี้ด้านนี้มันเป็นสเตอร์นะครับ บางทีโซ่ที่เราใช้กันบางทีเขาก็ไปฆ่าเดือยนะครับฆ่าเดือยแล้วทีนี้มันกินไม้ มันจะกินไม้เยอะนะครับ มันจะกินไม้ จะกินไม้เยอะแล้วทีนี้เวลาเราเร่งจัดๆเยอะๆแล้วทีนี้เวลามันติดนะครับ เวลามันติด เวลามันติดแล้วเราไม่ได้ยกเครื่องขึ้นนะครับ บางทีเราไม่ได้ยกเครื่องแล้วเราก็เร่งนะครับ เร่งอย่างแรงเลยครับ เร่งอย่างแรงแล้วทีนี้ มันจะมีด้านนี้นะครับ ด้านนี้มันจะฝืนนะครับ แต่ด้านนี้ก็จะ หมุนไปตามปกติของมันนะครับ เวลามันหยุดแล้วทีนี้เราเร่งแล้ว ข้อเหวี่ยงตัวนี้มันก็เลยเพี้ยนครับ มันก็เลยบิดครับ ข้อเหวี่ยงตัวนี้มันบิดครับ มันบิดปั๊บ มันบิดปั๊บ มันก็จะเพี้ยนนะครับ มันก็จะเพี้ยนกับลูกสูบนะครับ จานไฟก็จะไม่ตรงกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจานไฟ มันก็จะไม่ตรงกับศูนย์นะครับ มันก็เลยทำให้เกิด ไม่ติดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ไฟก็มาเหมือนเดิมนะครับ แต่มันไฟมันไม่ได้จุดชนวนระเบิดของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาวัดให้ดูนะครับ ว่ามันเบี้ยว กว่ากันเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาวัดให้ดูนะครับ ก็ลองใช้อะไร วัดวัดดูดูก็ได้ครับ วัดประมาณกะดูประมาณว่ามัน เบี้ยวจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ว่ามันห่างกันเยอะไหมนะครับ ก็ดูนะครับ เห็นไหมครับ พี่น้องครับ มันก็อยู่ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ มันเบี้ยวนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ตัวนี้มันก็สูงกว่านะครับ ตัวนี้สูงกว่า ตัวนี้ก็จะต่ำนะครับ ดูเดี๋ยวผมจะลองวัด ให้ดูชัดๆนะครับ ดูนะครับว่ามันจะห่างกันขนาดไหนนะครับ ผมก็ไม่มีไม้บรรทัดนะครับ ก็เลยเอาเหล็กธรรมดามาวัดให้ดูครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ มันก็จะห่างกันประมาณนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ถ้าเราเอามาให้มัน ชิดกันแบบนี้มันก็ดูเบี้ยวเลยนะเห็นไหมครับ เบี้ยวเบี้ยวมากเลยนะครับ เบี้ยวมากนะครับ แต่นี่มันเพี้ยนไปเยอะเลยครับ เพี้ยนไปประมาณนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับพี่น้อง กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ มันเพี้ยนไปเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง มันเพี้ยนไปเยอะเลยครับ ด้านนี้จะสูงกว่านะครับ ด้านนี้จะ ต่ำกว่านะครับ ก็เกิด เกิดแรงบิดนะครับ แรงบิดเวลาเราสตาร์ทเครื่องแล้วเครื่องมันหมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันหมุนไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้ด้าน ด้านสเตอร์นี่มันหยุดกระทันหันนะครับ หยุดแล้วทีนี้เราก็เร่งไปนะครับ เร่งเครื่อง แล้วทีนี้เครื่องมันฝืนนะครับ ตัวนี้มันก็เลยเกิดการบิดนะครับ บิดอย่างนี้นะครับ บิด บิดมาแบบนี้ แล้วทีนี้มันก็ เกิดการ ศูนย์ของไฟนะครับ ไฟมันก็จะไม่ตรงกันนะครับ ระบบตอนเวลาลูกสูบมันขึ้นสุดนะครับ ตอน ลูกสูบมันขึ้นสุดอย่างนี้นะครับ ลูกสูบมันขึ้นสุดอย่างนี้ ทีนี้ ไฟตัวพัดเซอร์ที่เป็น หม้อจานไฟตัวนี้นะครับ มันจะไม่ตรงกับ คอยไฟนะครับ คอยไฟตัวนี้มันจะเพี้ยนกันนิดนึงนะครับ มันเพี้ยนกันนิดนึง มันก็ทำให้เกิดกระแสไฟ ติดไม่ค่อยดีนะครับ จุดชนวนระเบิดไม่ได้นะครับ มันก็เลยเหมือนจะติดแต่มันไม่ติดนะครับ ก็ลองให้พี่น้องมาเช็คกันดูนะครับ ลองเช็คกันดูครับ เพราะว่าผมก็ได้เจอ เครื่องนี้มาผมก็เลยมาบอกพี่น้องนะครับ เพราะว่า ก็มีคนคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับ ก็ผมก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันแหละครับ เพราะว่าผมก็ได้เจอมาผมก็เลยจะมาบอกพี่น้องดูนะครับ บางทีก็ เราเช็คดูทุกอย่างแล้วนะครับ เราเช็คดูทุกอย่างแล้ว ทีนี้เราก็ลองมาเช็คตัวนี้ดูนะครับ ผมก็เอา ที่ประสบการณ์ของผมที่ผมเจอมานั่นแหละครับ ก็มาบอกกันครับ ผมก็ไม่ได้หวงอะไรนะครับ ก็พี่น้องก็ลองเช็คกันดูนะครับ บางทีมันอาจจะเป็นเหมือนตัวนี้ก็ได้นะครับ บางทีอาจจะเป็นเหมือนตัวนี้นะครับ เนี่ยมันเพี้ยนกันเยอะนะครับ มันเพี้ยนกันเยอะเลยครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ มันก็กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะครับ มันไม่ค่อยชัดอะ เห็นไหมครับเนี่ย มันไม่ค่อยชัดเลย เนี่ย ต้องใช้ไม้บรรทัดหรือไม้อะไรวัดดูนะครับ มันจะเพี้ยนกันเยอะเลยนะครับเพี้ยนมาก มันเพี้ยนกัน ทีนี้มันก็จะเกิดการ เกิดการ ไฟนะครับไฟมันก็จะไม่ตรงกันนะครับ ไฟก็จะไม่ตรงนะครับ จุดชนวนระเบิดก็ไม่ได้นะครับเหมือนจะติดครับเครื่องเหมือนจะติดแต่มันไม่ติดนะครับ ด้านนี้จะต่ำกว่านะครับเห็นไหมครับแต่ด้านนี้มันจะสูงครับ สังเกตดูแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยแบบนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่า เห็นอยู่นะครับระดับสายตาเราก็ยังมองเห็นอยู่นะครับว่าด้านไหนด้านหนึ่งมันต่ำมันเพี้ยนไปนะครับ ตัวนี้มันบิดลงมาครับตัวนี้มันจะบิดขึ้นครับเพราะว่าแรงแรงตัวนี้มัน มันหมุนตลอดนะครับแต่ตัวนี้มันหยุดครับเพราะว่า โซ่เรามันไปติดไม้ครับแล้วทีนี้เราเร่งนะครับเราก็กดเร่งนะครับกดเร่งก็อันตรายมากครับ ก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับอันตรายนะครับเวลา โซ่มันหยุดแล้วเราก็ไปเร่งให้มันหมุนเองนะครับมันก็จะเกิดให้ข้อเหวี่ยงตัวนี้มันบิดครับบิดตัว ตัวนี้มันบิดครับเพราะว่ามันก็ร้อนอยู่แล้วมันทีนี้มันบิดมันบิดมันก็จะเพี้ยนครับไฟก็จะเพี้ยน ไฟเพี้ยนปั๊บมันก็จะดับทันทีเลยครับเพราะว่าศูนย์ศูนย์ตรง ตรงจุดชนวนระเบิดมันจะไม่ตรงกันแล้วนะครับลูกสูบมันก็ขึ้นสุดมันจะไม่ตรงกันนะครับ มันจะเพี้ยนไปแล้วทีนี้ มันก็จะไม่ได้รอบได้ศูนย์มันนะครับก็ เอามาฝากกันครับก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ผมก็ได้เอา สิ่งเล็กๆน้อยๆแหละครับมาฝากกันนะครับ ให้พี่น้องสังเกตดูอีกจุดหนึ่งนะครับนี่นะครับตรงนี้เลยนะครับ เพี้ยนมากนะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องเช็คดูพวกระบบจานไฟหรือระบบ อะไรดีเรียบร้อยแล้วก็ มันก็จะมาลองเช็คดูอีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้นะครับผมก็มาบอกกันนะครับ ก็ความรู้แหละครับเล็กๆน้อยๆมาบอกกันครับก็ พี่น้องก็อย่าลืมเช็คดูจุดนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันก็ ไฟมาน้ำมันมามัน ไม่ติดหรือว่าซินอะไรแล้วก็ไม่รั่วนะครับซินอะไรแล้วก็ไม่รั่ว ซินอะไรแล้วก็ไม่รั่วก็ เราก็ลองมาเช็คดูจุดนี้ดูนะครับผมก็ได้มาบอกกัน เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับผมก็ไม่ได้หวงครับเพราะว่าผมก็ได้เจอมาครับผมก็จะมาบอกกันนะครับ เราเช็คดูทุกอย่างแล้วนะครับ นี่เลยครับสาเหตุอันนึงนะครับก็ลองเช็คดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่รื้อมาแบบนี้แล้วก็รื้อแค่เสื้อสูบออกมาครับเสื้อสูบออกมาเราก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เราก็หมุนหมุนหมุนขึ้นมาครับหมุนขึ้นมาเราก็ลอง ใช้อะไรวัดดูก็ได้นะครับวัดดูเหมือนที่ผมวัดนะครับวัดดูว่า ตรงไหนมันสูงมันต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับตัวไหนมันสูงมันต่ำหรือตัวไหนมันเพี้ยน มันเพี้ยนกันเยอะหรือยังไงก็ลองดูนะครับ ก็ลองเช็คดูแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าไม่ถอดมาแบบนี้นะครับโอเคครับผมก็ความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับช่างอั้มด่านซ้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ